ครับสวัสดีครับพบกับอาจารย์โต Platoo Woodworking Shop อีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้วันนี้เป็นวันหยุดของผมนะครับ แล้ว พอดีทางฟอร์ดลำพูนเนี่ยเรียกรถฟอร์ด ไม่ทราบว่ากี่รุ่นนะแต่ของผมเนี่ยมันเป็นปิกอัพนะครับ รุ่น Next Gen ออกมา2 ปีแล้ว นะครับเรียกมาเปลี่ยนชุดสายไฟรีเลย์พัดลมหน้าเครื่องนะครับเพราะว่ารถบางคันมีปัญหาก็เลยเรียกรถทุกคันเข้าเคลมเพื่อเปลี่ยนชุดสายไฟรีเลย์หน้าเครื่องแล้ววันนี้ผมก็มาที่ฟอร์ดลำพูนนะครับทีนี้การเปลี่ยนเนี่ยมันจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมง ครับไหนๆก็ มาจมอยู่ที่ฟอร์ดนี่ถึง 3-4 ชั่วโมง เราก็เลยมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับฟอร์ด เกี่ยวกับการเปลี่ยน ชุดสายไฟรีเลย์หน้าเครื่องนี้ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ
สวัสดีค่ะฟอร์ดลำพูนยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้นะคะลูกค้ามาทำรายการเปลี่ยนรีเลย์พัดลมหน้าเครื่องนะคะ
ครับแล้วนี่ก็เป็น ภายในโรง ซ่อมบำรุงของฟอร์ดนะครับที่ฟอร์ดลำพูนนะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือรถของผมเองนะครับ ก็ไม่ทราบว่า รถรุ่นไหนบ้างนะครับที่ ถูกเรียกให้มาเปลี่ยนชุดสายไฟ รีเลย์พัดลมหน้าเครื่องนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับช่างที่ กำลังทำรถผมอยู่ นะครับ นี่คือรถผม ครับสวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
ช่างแนะนำตัวหน่อยชื่อ
ผมชื่อช่างป่องครับ
แล้ว รถผมนี่ต้องทำอะไรบ้าง
ตอนนี้ ทางศูนย์บริการเรียกให้มาเปลี่ยนชุดรีเลย์หน้าพัดลมครับรีเลย์พัดลมหน้าเครื่อง
ต้องใช้เวลาทำนานไหม
ประมาณ1 ชั่วโมงครับ1 ชั่วโมงก็เสร็จประมาณนี้
คือรถผมเนี่ยออกมา2 ปีแล้วนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ใช้มาก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเคยขับไปไกลสุดก็คือไปภูเก็ต ไปส่งลูกชายที่ภูเก็ตนะครับ ครับแล้วตอนนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์ฟอร์ดลำพูนนะครับเอารถมา เคลมชุด สายไฟ รีเลย์ หน้าเครื่องพัดลมหน้าเครื่องอะครับว่าเห็นว่าบาง รถในรถบางรุ่นในรถบางคันมีปัญหารีเลย์ไหม้นะครับทางฟอร์ด เขาก็เลยเรียกมาให้ เอารถมา เคลมเพื่อเปลี่ยนนะครับ ทีนี้มันจะต้องใช้เวลาในการเปลี่ยน 3-4 ชั่วโมงเราก็เลยมาทำคอนเทนต์ นะครับตัวผมเองเนี่ยผม ใช้รถ Ford Nextgen Ranger ปีน่าจะปี 2022 ผมออกช่วงปลายปี นะครับ ใช้มาได้ประมาณ2 ปีแล้วนะครับเคยขับไปไกลสุดก็คือไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับจากลำพูนไปภูเก็ต นะครับแล้วก็ จากลำพูนไป อุบลราชธานีนะครับ ชัยภูมิเนี่ยไปจันทบุรีผมไปไกลนะครับผมขับรถไกลนะครับ ซึ่งตั้งแต่ใช้มารถก็ยังไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับแต่ต้องขอบคุณทางฟอร์ดนะครับที่ใส่ใจ ให้บริการหลังการขายที่ดีนะครับ ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับว่าถ้ารถมีปัญหาอะไรเราก็รับผิดชอบด้วยการเรียกมาเคลมด้วยการ เปลี่ยนให้นะครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูรถที่ช่างกำลังทำนะครับผมขอ อนุญาตทางฟอร์ดละขอเข้ามาดูเพื่อการถ่ายทำ คลิปนะครับ รีเลย์นี่ตัวไหนเปลี่ยนถอดออกมายัง
ตัวนี้ อันนี้ตัวใหม่นะครับอันนี้ตัว
ตัวนี้ก็เดี๋ยวลองดูตัวเก่า เป็นชุดสายไฟมาเลยเหรอ
พร้อมรีเลย์ตัวใหม่เลยรีเลย์ตัวเก่า
นะครับแล้วอันนี้ก็เป็นรีเลย์ของตัวเก่านะครับที่ทางฟอร์ดถอดเปลี่ยนให้โดยที่ยังไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าทางฟอร์ดเนี่ยพบว่ารถบางคันมีปัญหาและรีเลย์ตัวนี้ไหม้ก็เลยเรียกรถทุกคันของรุ่นเนี้ย นะครับ เข้ามาเคลมเพื่อเปลี่ยนให้นะครับผมถือว่าเป็น บริการหลังการขายที่ดีนะครับ ครับและนี่ก็คือรถผม <laughs> นะครับรถคู่ใจ นะครับ แต่ฟอร์ดบอกว่าจะล้างรถให้ผมด้วย <laughs> นะครับ ครับแล้วตอนนี้ผมบันทึกภาพด้วย กล้อง Sony A6007 นะครับ ใช้ไมค์ wireless ของ DJI ไมค์นะครับแล้วก็ผมเปิด โหมด Auto Framing นะครับเพื่อให้เขา Auto Frame ให้กับผมนะครับซึ่งเป็นการทดสอบใช้จริงนะครับ ในการทำงานนะครับซึ่งผมถือว่าฟังก์ชันตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่ดีนะครับ <laughs> ตอนนี้มีรถเข้ามาไม่รู้กล้องเกะกะหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
โอเค
รถลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะคะวันนี้ลูกค้าเปลี่ยนชุดรีเลย์พัดลมหน้าเครื่องนะคะ วันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วก็อันนี้ที่ช่างตรวจเช็คสภาพรถนะคะ ภายในรถยนต์สภาพปกติดีค่ะไฟส่องสว่างกระจกบังลมหน้าปกติดีค่ะ ใบปัดน้ำฝนปกติดีนะคะระดับของเหลวอันนี้ปกติดีค่ะสายพานท่อสายรัดต่างๆอันนี้ปกติดีนะคะ แบตเตอรี่วัดได้ปกติดีค่ะระบบเบรกระบบบังคับเลี้ยวช่วงล่างอันนี้ปกติดีหมดเลยนะคะระบบท่อไอเสียเกียร์เพลาขับเคลื่อนอันนี้ปกติดีค่ะอันนี้ความลึกของดอกยางวัดได้6 มิลนะคะ ปกติดีค่ะเดี๋ยวลูกค้าเซ็นรับทราบให้หน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ อย่างที่บอกนะครับคือเรามาเพราะว่าทางฟอร์ดเนี่ยให้เอารถมา เคลมเพื่อที่จะเปลี่ยนชุดสายไฟรีเลย์พัดลมหน้าเครื่องนะครับเพราะว่า รถบางคันมีปัญหาฟอร์ดก็เลยเรียกเคลมทั่วประเทศนะครับเรียกเข้ามาเปลี่ยนในรถของผมเป็นรถ ปิกอัพรุ่น Next Gen ปี น่าจะปี 2022 ประมาณนี้นะครับเพราะผมขับมา2 ปีแล้ว นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในศูนย์ฟอร์ดนะครับคือ พนักงานที่นี่นะครับ ผมว่า ดูเป็นกันเองนะครับดูแล้วก็ น่ารักทุกคนนะครับ